วิตามินดีคืออะไร Vichaivej มีคำตอบค่ะ หลายๆ คนคงเคยได้ยินมานะคะว่าการออกไปรับแสงแดดในยามเช้า จะทำให้ร่างกายได้รับวิตามินดี ส่วนจะได้รับในปริมาณที่มากหรือน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับการดูดซึมวิตามินดีในร่างกายของแต่ละคนค่ะ วิตามินดีมีอยู่ในอาหารหลายประเภทนะคะ แต่อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ปัจจุบันมีทางเลือกในการเสริมสร้างวิตามินดี อย่างเช่นการรับประทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม หรือการฉีดวิตามินดีเข้าร่างกายโดยตรง ประโยชน์ของวิตามินดีมีอะไรบ้าง 1. ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย และเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง 2. ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด 3. ช่วยลดความเครียดและต้านโรคซึมเศร้า 4. ช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ และ 5. ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระหรือสารก่อมะเร็ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวิตามินดีนะคะ